แบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์นะครับ ก็ มีอยู่ประมาณสองประเด็นด้วยกันนะครับ มีอยู่สองประเด็นด้วยกันคือประเด็นแรกคือเรื่อง ค่าปรับจราจรนะครับ ส่วนเรื่องประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่อง สุนัขจรจัดนะครับสุนัขจรจัดเอาเรื่องค่าปรับจราจรก่อนนะกันนะครับ สืบเนื่องจาก เมื่อวานนี้ มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติพรบจราจรทางบกสองห้าปีพศสองห้าสองสอง ฉบับที่สิบสามซึ่งประกาศใช้เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็บอกว่าไอ้ค่าปรับจราจรฉบับใหม่เนี้ยอนุโลมให้อีกสามเดือนให้ใช้ ค่าปรับแบบเก่าไปก่อน แต่ค่าปรับแบบใหม่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อทำไมค่าปรับเนี่ยมันแพงมหาโหดขนาดนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยขับรถ ความเร็วเอ่อเกินความเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยห้าร้อยบาทเองนะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทก็เป็นแปดเท่า นะครับ ขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดงเนี่ยหรือไฟไฟจราจรเนี่ยตอนแรกห้าร้อยก็เป็น สี่พัน แปดเท่าเหมือนกันนะครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยเนี่ยเดิมทีสี่ร้อยตอนนี้เพิ่มขึ้นอีกห้าเท่า เป็น สองพัน บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งกฎหมายเนี่ยมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่าปรับเนี่ยเหมือนกับว่าคนที่เสนอแนะ ผมเชื่อว่าคนที่เสนอแนะค่าปรับจราจรเนี่ยเพราะว่าค่าปรับจราจรคนที่มีผลประโยชน์เนี่ย หลักๆเนี่ยก็คือจราจรก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะอย่าลืมว่าส่วนแบ่งค่าปรับจราจรเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร้อยบาทเนี่ยปรับห้าสิบบาทเท่ากับท้องถิ่น ห้าบาทเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับ รัฐบาลส่วนกลาง แล้วก็เจ้าหน้าที่จราจรเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้สนับสนุน การจับเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันหลักๆคือ เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่จราจรแล้วก็ผู้สนับสนุนผู้บังคับบัญชาเนี่ยในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนนี้เป็นคนที่เสนอ ให้ กระทรวงคมนาคมเนี่ย เป็นคนแก้ไขพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับปีสองห้าสองสองฉบับที่สิบสาม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากผมไม่เคยคิดเลยมาก่อนเลยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะให้ของขวัญกับพี่น้องประชาชนนะฮะก่อนหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็คือให้ค่าปรับจราจรฉบับนี้ประกาศบังคับใช้ คือเป็นการรีดนาทาเลนกับพี่น้องประชาชนอย่างมากนะครับ พี่น้องประชาชนใช้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ใช้รถสารพัดเนี่ย จะต้องอยู่ภายใต้กำหนดกฎเกณฑ์แบบนี้ค่อนข้างเยอะคือทั้งหมดเลยนะฮะแล้วรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้ากระเป๋าเพราะฉะนั้นเนี่ย การออกพระราชบัญญัติฉบับนี้ส่งผลนะฮะส่งผลให้เกิดคอร์รัปชันอย่างเช่นเดิมเนี่ยค่าปรับ จราจรเนี่ยอย่างเช่นปรับเร็วเนี่ยห้าร้อย ถ้าปรับนอกอาจจะสองร้อยนะครับกรณีไม่เขียนใบสั่งแต่คราวนี้ สี่พัน คราวนี้ต้องปรับถึงประมาณ พัน บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับในการปรับนอกเขาเรียกว่าส่งเสริมให้มีการทุจริตคอร์รัปชันส่วนเรื่องการตัดแต้มในทางปกครองเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะฮะเห็นด้วยในทางปกครองกับกฎหมายฉบับนี้เพียงแต่ว่าประเด็นสำคัญของมันก็คือ การตัดแต้มเนี่ย แล้วก็การพักใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยหรือให้สอบใหม่เนี่ยโอเคไม่มีปัญหาแต่การปรับมหาโหดขนาดนี้ ไม่เห็นด้วยนะฮะไม่เห็นด้วยแล้วผมเชื่อว่าสสฝ่ายค้านโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ลงมติในกฎหมายฉบับนี้นะฮะเป็นกฎหมายของรัฐบาลแล้วก็คนที่ลงนามในราชกิจจานุเบกษาก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง ข้อเสนอในการแก้ไขนะฮะข้อเสนอในการแก้ไขนะครับผมเชื่อเดี๋ยวผมจะรวบรวมสสสักยี่สิบคนด้วยกันในการขอเสนอแก้ไขร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกปีสองห้าสองสองเป็นฉบับที่สิบสี่ หนึ่งก็คือ เสนอให้คงค่าปรับจราจรในระดับที่ไม่ไม่สูงมากเกินค่าแรงงานขั้นต่ำ ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับสอง ยกเลิกนะฮะเขียนไปในพระราชบัญญัติแก้ไขเลยว่ายกเลิกส่วนแบ่งค่าปรับจราจรให้เหลือศูนย์นะฮะเดิมทีได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือศูนย์ไปเลยนะครับ แล้วให้คงการตัดแต้มเอาไว้หรือตัดแต้มเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการพักใบอนุญาตใบขับขี่นะฮะหรือการสอบใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือแนวทางในการแก้ไขซึ่ง ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเดือดร้อน แล้วพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีปัญญาที่จะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายค่าปรับจราจรขนาดนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะค่าปรับจราจรมีทั้งปรับนอกปรับในฮะปรับในเนี่ยคือปรับปรับในระบบเจ้าที่รัฐก็ได้ ปรับนอกเนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะส่งเสริมให้การปรับนอกระบบเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้น นี่คือหาแดกกันง่ายๆแบบนี้แหละครับนี่รัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็ประเด็นที่สองเมื่อวานนี้ จากการลงพื้นที่ ที่ ที่ที่หมู่เจ็ดตำบลวังลึกอำเภอสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ถิ่นของ ท่านอะไรนะประภัสโพธสุทนนะฮะเพอว่าพี่น้องชาวบ้านเนี่ยให้ผมเนี่ยไปนั่งฟัง ข้อขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่อง การที่เอกชนเนี่ย มาแอบ จัดตั้ง หรือสร้างสถานสงเคราะห์สัตว์หรือเรียกว่าเลี้ยงสุนัขเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย ตัวในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมากนะฮะเพราะว่าเกิดเสียงดังนะฮะเสียงดังแล้วก็มีสภาพมลภาวะที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ผมก็ไปนั่งฟังข้างๆเอกชนที่เขาจัดตั้งในการเลี้ยงสุนัขก็ถือว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนจริงนะฮะ คือผมเป็นคนรักหมานะฮะเพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหมาอยู่สามตัวด้วยกันนะฮะสามตัวด้วยกันผมเป็นคนรักหมา แล้วก็แต่ประเด็นสำคัญก็คือ ในสถานเอกชนดังกล่าวเนี่ย น่าจะไม่ได้ขออนุญาตนะฮะในการจัดตั้งสถานสงเคราะห์สัตว์ ในส่วนของอบต.วังลึกแล้วก็ขออนุญาตที่กรมปศุสัตว์จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะทำให้การดำเนินการดังกล่าวมันต้องมีการ Public Hearing คือรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนซึ่งไม่ได้ฟังแล้วก็ไม่ได้ผ่านแต่ตั้งเลยนะฮะ แต่ตั้งเลยเพราะฉะนั้น การดำเนินการในการก่อสร้างอาคารต่างๆก็น่าจะไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินการดังกล่าวนะครับไม่ผ่านประชาคมอยู่ใกล้ชุมชนมากเกินไปนะฮะเรื่องนี้ผมจึงเสนอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์นะฮะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีให้เข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน แต่ที่ผมเนี่ย บอกว่าให้รีบมาแก้ไขหมายความว่าให้หาสถานที่อยู่ให้กับสุนัขเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย ตัวนะครับให้มีอาหารเม็ดเนี่ยให้ประมาณสักวันละมื้อครึ่งถึงสองมื้อนะฮะแล้วก็หาที่ให้มันถูกสุขอนามัยให้เป็นตามระเบียบแบบแผนนะครับเพราะณปัจจุบันนี้ ประเทศไทยเรามีประชากรหมาเนี่ยสุนัขหรือหมาน้อยเนี่ย ประมาณเจ็ดล้านสามแสนตัว เป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของอยู่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน ตัวซึ่งกระจายอยู่ตามวัดต่างๆวัดละประมาณยี่สิบตัว มีประมาณ สี่หมื่น กว่าวัดก็ประมาณครบ เจ็ดแสน กว่าตัวพอดีนะครับแล้วยังมีแมวเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยประมาณสามล้านกับสามหมื่นตัวเป็นแมวที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยหรือแมวที่อยู่ตามวัดเนี่ยอยู่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัวด้วยกัน ซึ่งมีการขยายเผ่าพันธุ์ค่อนข้างเร็วนะฮะค่อนข้างเร็วเพราะว่าแมวเนี่ยกับแมวแมวกับหมาเนี่ยมันไม่ได้สนใจใจนะครับว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่ามันสามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้กันหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องทำหมันแล้วหาสถานที่อยู่ให้เหมาะสมนะครับแต่ส่วนเรื่องการกระจายไปอยู่ตามวัดเนี่ยก็พอพอไปได้แต่มันจะมีบางส่วนที่ ไม่ได้มีที่อยู่นะฮะแล้วตอนนี้หมาแมวเนี่ย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดเนี่ย ข้ามถนนแล้วก็เป็นอันตรายเป็นอันตรายต่อตัวแมวเองด้วยตัวหมาเองด้วยแล้วก็เป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเพราะฉะนั้นทางกระทรวงมหาดไทย ทางกระทรวงเกษตรแล้วทางจังหวัดเนี่ยจะต้องเร่งมาดำเนินการเพื่อดูแลประคบประหงมทั้งแมวทั้งหมาเพราะก็ถือว่าเป็นประชากร ประชากรทั้งหมาทั้งแมวแมวนี่เปรียบเสมือนเณรนะฮะถ้าใครฆ่าแมวก็คือฆ่าเณร ส่วนหมาเนี่ยเป็นหมาที่ซื่อสัตย์นะเพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงหมาไว้ก็น่าจะโอเคนะฮะโอเคเพราะทุกคนก็เลี้ยงรักหมาอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ต้องควรที่จะจัดงบประมาณรายหัวให้กับทั้งหมาทั้งแมวด้วยนะครับเพื่อให้เขามีที่อยู่ที่โอเคอ่ะ ให้มีรายหัวให้ยิ่งดีนะนี่คือข้อเสนอแนะ ในเบื้องต้นในการจัดการหมากับแมว ส่วนลิงนี่ยังไม่พูดถึงนะฮะลิงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิงลพบุรีนะฮะ ลิงยังไม่พูดถึงขอไปศึกษามากกว่านี้ก่อนนะครับ น้องเกดมีเรื่องอื่นจะถามไหม งวดอะไรหวยเหรอ อ๋อ คือศาลรัฐธรรมนูญก็จะประชุมวันพฤหัสนี้นะครับ เผลอๆเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญอาจจะตัดสินเลยก็ได้นะ เอ่อแต่อย่างช้าก็อาจจะยังไม่ตัดสินแล้วก็นัดอีกสัปดาห์นึงตัดสินนะครับ ส่วนที่เขาบอกว่ามติหกสามหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ชัดนะครับเพียงแต่ว่าประเด็นคือ ถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่คิดต่างนะว่ามีมติหกสามให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่ออีกจะเท่าไหร่นะ ตะแบงเหมือนกับท่านอะไรนะท่านเจ้าพระยาเจ้าพระยาศรีธนญชัยท่านวิษณุเครืองามเป็นคนบอกอะนะฮะว่าให้อยู่ถึงปีเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็พวกเฉลี่ยมันมีพวกเฉลี่ยเนี่ยเฉลี่ยบอกว่านายกประยุทธ์เนี่ยอยู่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดปีอยู่ถึงปีเจ็ดแปดเอาง่ายๆเนี่ยอยู่ตั้งแต่ลูกศูนย์ขวบนะจนลูกอายุยี่สิบกว่าบรรลุนิติภาวะนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ขนาดนั้นนะผมเสนอให้เปลี่ยนชื่อประเทศไทยเป็นชื่อจันทร์โอชาไปเลยนะฮะแค่นั้นนะถ้าอยู่ขนาดนั้นนะฮะ อ่าอยู่ขนาดนั้นแต่ประเด็นสำคัญคือถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งว่าประยุทธ์อยู่ต่อ แล้วพี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่ทั้งประเทศอยากให้อยู่ต่อหรือเปล่าหรืออยากให้พอแค่นี้นะครับ อยู่ต่อพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นไหมว่าพลเอกประยุทธ์จะสามารถเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลได้ ผมเชื่อว่าคงไม่มีพื้นที่ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปทำงานได้แน่อาจจะต้องไปทำงานอยู่ที่บ้านใช้ video conference แทนเพราะว่าไม่สามารถที่จะข้ามบังเกอร์กับรั้วลวดหนามไปได้ นะครับมันจะคล้ายๆกับสมัย ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ท่านสมัครสุนทรเวชนะครับ ผมว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะมีวิจารณญาณในการที่จะพอแค่นี้นะ เพราะว่าท่านก็ ซัดมาแปดปีแล้วนะคนเดียวนายกรัฐมนตรี ท่านท่านตอนนี้คือถือว่าท่านได้ปรับตัวละปรับตัวลด status ลงจากนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแบบไม่ค่อยมีคนห้อมล้อม ถ้าท่านจะปรับตัวให้ได้เหมือนคนทั่วไปนะ คือมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภเนี่ย ก็หัดไปไหนมาไหนคนเดียวได้บ้างนะฮะ ผมอยากเห็นพลเอกประยุทธ์ เอ่อไปไหนมาไหนคนเดียวได้โดยที่สามารถพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแบบทั่วๆไป แบบท่านชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยไปไหนมาไหนคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าใครจะทำร้ายร่างกายไม่ต้องไปไหนมาไหนคนเดียวแบบ สองพัน คนแบบนั้นน่ะ มันไม่มีความสุขนะผมว่าท่านก็เสียเสียสละหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ท่านใช้เวลาประเทศไทยมากว่า สองพัน กว่าวันละ แปดปีแปดสามยี่สิบสี่ประมาณสัก สองพันหกร้อย วันถือว่ามากเกินพอละ ผมเชื่อว่า ศาลรัฐธรรมนูญคงตัดสินไป ไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ คงไม่สามารถที่จะไปตัดสินนอกเหนือจากบทบัญญัติรัฐธรรมนูญได้เพราะบทบัญญัติรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามาตราสองหกสาม มาตราสองหกสามนะครับ สมาสมาสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่แทนผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานะครับตามมาตราสอง หกสี่ ครม.ชุดปัจจุบัน นะครับครม.ชุดชุดที่แล้วเนี่ยคือครม.ชุดปัจจุบันนะเขารองรับไว้แล้วนั่นหมายความว่าเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยคสช.แล้วก็เป็นรัฐมนตรีในสมัยคสช.ก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีในสมัยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่หกเมษายนสองห้าหกศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไอ้ช่วงห้าปีที่ผ่านมาไม่ใช่นายกรัฐมนตรีแล้วมันเป็นอะไรถูกไหมเพราะรับเงินเดือนนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่วนใครจะตะแบงผมก็ฝากบอกลูกหาบของพลเอกประยุทธ์แล้วก็คนรอบข้างนะครับ คือให้ให้ปลงนะให้ปลงแล้วก็หาที่เกาะใหม่ได้แล้วนะครับ ก็รู้ว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่คือใครก็ไปหาที่เกาะใหม่ไปขอสมัครงานกับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้นะฮะ ตามนี้ฮะขอบคุณครับ